ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel วันนี้ผมก็จะมาอยู่บ้านหอพักที่ราชการหนึ่งวันนะครับ โอ้โห บ้านโคตรโล่งเลย เรา มีรีโมท ไหนดูสิ เรามีรีโมทอะไร โอ้โห มือ มือ รีโมท พี เอส ไอ ตืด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  standby complete ก็เฮียแล้วบ้านเดอร์ไฟก็มาไอ้เฮีย โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ผม ไม่รู้จะมีอะไรเล่นนะ ก็คลิปนี้ มาอยู่หอพักที่ราชการหนึ่งวันนะครับ ก็ เราจะไป เออถ้าใครดูติดตามหมู่บ้าน DiBim นะครับ DiBim Channel ก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ แต่คลิปนี้ มาอยู่บ้านหอพักที่ราชการหนึ่งวันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมอยู่ ในบ้านนี้ แต่ก็เอาเถอะนะ ก็คลิปนี้มีอะไรบ้าง ก็แค่อยู่บ้านแค่นี้หนึ่งวัน ก็ มาอยู่บ้านนี้มันโล่งนะครับ เดี๋ยวไปดูสำรวจ สำรวจไม่ใช่สำรวจสิ มาอยู่บ้านครับว่าเราจะ มีกิจกรรมกิจกรรมอะไรบ้างครับที่เราจะต้อง อยู่บ้านนี้หนึ่งวัน โอ้ฮัลโหลเดี๋ยวพัดไปก่อนนะ ไปดูก่อน บ้านนี้ มาอยู่บ้านอ่ะบ้านนี้มันล็อกนะ มันเกิดอะไรไม่รู้ มีคนอยู่ก็ไม่รู้ ไม่แน่ คนอื่น คนอื่นจะไม่ตื่นก็ได้ ก็เฮียละ คือไปดูมาไม่มีใครดูทีวีเลย ฮัลโหล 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 มีใครอยู่ไหม เปิดประตูนี่มาหาเลยนะ อันนี้ก็ห้องน้ำอีกเช่นเคย นะ ไม่มีอะไรทำเลย คลิปนี้น่ะ คลิปนี้ไม่ได้พูดมาตั้งนานแล้ว เราเพิ่งมา พูดในคลิปที่อยู่บ้าน หอพักที่ราชการหนึ่งวัน ไอ้ที่จริงแล้วมันเป็นที่มาของแม่ผมครับหอพักราชการนี่ก็อยากจะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า เผื่อมาท่องเที่ยวหรือทำทำคลิปอะไรสักอย่างดูข้างนอกดีกว่า โอ้โห มีหางขวดหินขวดทรายด้วยวะ มีใครเบิร์นรถวะ ก็ช่างแม่งเถอะ ก็คลิปนี้เราก็มาอยู่บ้านหนึ่งวันจะเกิดอะไรขึ้นนะ บ้านนี้ก็โคตรโล่งเลย แต่ข้างในเนี่ยมันน่าจะมีเตียงกับทีวีอยู่เท่าที่ผมจำได้นะ แต่ก็เอาเถอะนะ เรามาอยู่บ้านนี้ก็ ทำอะไรก็ได้นะ โทรศัพท์กำลังถ่ายคลิปอยู่ แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้ามีเครื่องนึงก็ยังดีนะกำลังซื้อ หูฟังอันใหม่ครับ หูฟังนั้นมันดีอยู่ แต่มันไม่มีเสียงพูดนะครับ ผมก็เลยถอดหูฟังมาแล้วก็พูดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ มาอยู่บ้านทำอะไรดีนะฮะ เปิดไฟดูสิ ไฟมันอยู่ข้างในวะ มันเปิดไฟนี่เหรอ โอ้โห ไฟสว่าง สว่างเต็มร้อยเลย เราไม่มีอะไรทำเลย เรามีแต่รีโมทเนี่ยหรือเนี่ยเนี่ย เนี่ย มีแค่รีโมทเนี่ยรีโมท พี เอส ไอ อ่ะ ทีวีไม่ตั้งเลยอ่ะ ถ้าทีวีตั้งอ่ะ ไหนดูกล่องนี่ สำรวจกล่องแป๊บนึงนะ กล่อง พี เอส ไอ เหมือนกันนะ เอส สาม เป็นทีวีหรือว่าเป็น เครื่องแบบสำรองล่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ถ้ามีทีวี ถ้ามันเปิดห้องอีกอีกห้องหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าห้องอีกห้องหนึ่งมันเป็นห้องยังไงครับ เดี๋ยวทุกคนอาจจะงงนิดนึง ก็คือห้องนี้ฮะ ห้องห้องนี้มันต้อง มันมีทีวีกับ พี เอส กล่อง พี เอส ไอ แล้วก็ ทำไมรีโมทมันต้องวางตรงนี้วะ เออ ก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ห้องก็ล็อกประตู มีคนอยู่ก็ไม่รู้ อาจจะไม่มีคนอยู่ก็ได้ เขาอาจจะล็อกประตู ทางด้านอันนี้นะ ก็คิดว่าเป็นไปได้นะ แต่ <laughs> มาอยู่ห้องนี้ดิ โอ้โห โล่งเลย คือห้องนี้มันโล่งมากอะ สักวันนะผมจะมาอยู่บ้านพักของทางราชการนะ ที่ทำงานของแม่ผมนะครับ แต่ ก็คือคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก มาอยู่บ้านนะทำอะไรดีเนี่ย มา เดี๋ยวโคตร ทำกิจกรรมดีกว่า กิจกรรมนี้เราต้อง เออ โอ้โห ห้ามมัวเลย เมื่อกี้ห้ามมัวขออภัยด้วย ห้ามอาจจะเบลอนิดนึง เพราะว่าผมถือกล้องอาจจะไม่ดีก็ได้นะ เออ มาพูดถึงเรื่องของ เออ คลิปของผมนะครับ เพราะว่าส่วน คลิปนี้ไม่ได้พูดมาโคตรนานเลย เพราะว่า มัวแต่อัดคลิปเอาเสียงเพลงมาใส่ก็เพราะว่าหูฟังของผมมันไม่มีเสียงครับ คือมันพูดไม่ได้ไง แต่ ถ้าผมพอหูฟังก็น่าจะพูดได้อยู่นะครับ แต่อาจจะมีเสียง เอฟเฟกต์เกมเยอะนิดนึง แต่ผมก็พยายามจะพูดนะครับ แต่ก็ ก็เถอะนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดกดไลค์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ผมจะบอกความจริงก็คือว่าผมจะเก็บซื้อหูฟัง แล้ว ก็ ทำยอด sub ให้ถึงพัน subscriber เพราะว่าผมต้องการเงินมาก <laughs> ก็ผมทำคลิปไปเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ ทำคลิปแบบสดๆไปเลยเนี่ยผมชอบทำแบบนั้นนะ แต่ ก็ถ้าใครหลงคลิปว่าเห็นคลิปผมคอมเมนต์อะไรบ้างก็ต้องติดตามผมด้วยนะ เออขอร้องอีกอย่างให้ติดตามผมด้วยนะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ท้อนะ ก็รู้สึกว่าท้อไหม ก็ท้อนิดนึงนะ แต่ไม่ได้ท้อเท่าไหร่หรอก ก็ คลิปนี้ไม่มีที่อะไรทำเลย มีแต่ปลอดไฟ มีแต่พัดลม มีแต่รีโมท แล้วก็มีกล่องสัญญาณ ยู เอส ไอ อ่ะ มันไม่มีทีวีเลยอ่ะ กับเตียงด้วยอ่ะ เตียงโคตรโล่งโจ้งเลยอ่ะ โคตรโล่งมากเลย น่าจะทำเตียงสองอันน่ะ คือไว้นอน นอนเป็นคู่หรือว่านอนด้วยกันก็เหี้ยละ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้พูดเป็นเรื่องอีกอย่าง โอ้โห น่าจะมีสักเตียง เตียงอันหนึ่งอ่ะ แล้วก็มีทีวี ที่นอนด้วย จะได้นอนสะดวก เหมือนจะต้องเตรียมมาเองว่ะ ถ้าถึงหนึ่ง subscriber ผมอาจจะไม่เที่ยวก็ได้นะ หนึ่งพัน sub ติดตามผมด้วยนะ คอมเมนต์อะไรก็ติดตามผมด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย หูลิ้นกูพันเลย ก็ อยู่บ้านนี้ไม่มีอะไรทำเลย มัวแต่เปิดไฟ มัวแต่ถือรีโมท มัวแต่ไปดู ทุกซอกทุกมุม ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กัน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย